อ๋อโอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่ผมนาย Zeroz นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง นะฮะ ใน map ที่มีชื่อว่าเอ่อ DEAD WORLD DEAD WORLD นะฮะ โอเค เรามาต่อนะ จากครั้งที่แล้วที่เราไปเอารถถังไปขโมยรถถังจากกรมรถถังนะ <laughs> ต้องเรียกว่ากรมรถถังหรือเปล่าวะ นะครับผม ก็ เราจะไปเอานี่นี่เอาเอาเอานี่แต่คือนี่กูต้องเอามา โอ้โห stone สี่อัน what the fuck โอเค เรามาเพิ่ม room อ่า นี่ครับ stronger room เราไปดูซิว่า room วันนี้จะเป็นยังไงนะ ไป room นี่ room อาวุธนะฮะ ห้องอาวุธนี่นี่ room room นี้ room นี้ room เสื้อผ้าเหรอ fuck you เนี่ย คือ supply founder เอาแล้วกูจะหา เอา ยังไงอะ supply เหรอ supply ซับ เดี๋ยว วัสดุสักอย่าง อืม หยิบวัสดุสักอย่างแล้วมันก็จะเข้าเข้ามาอยู่ในนี้เหรอ ใช่เหรอ จริงเหรอ โม้ปะ คงไม่มั้ง ช่างมันฮะ คือแม่งเท่นะฮะ นะครับ นะกินไม่ได้แต่แม่งเท่นะ โอเค เราจะไปเริ่มเป็น อาจจะเป็น part สุดท้ายที่เราจะไปโจมตีนั่นนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังเป็นไปไม่ได้ฮะ เราต้องไปทำการเอา ลูกกระสุนก่อน จังหวะนี้ฮะพลาดไปได้ฮะ กระสุนนี่เป็นเรื่องเป็นอะไรที่สำคัญมากนะฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ ยิ้มสิมึง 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 ยิ้มสิ ยิ้มสิ ยิ้มยิ้มยิ้ม โอ้โห เฟียวฟ้าว เฮ้ย อะ แล้วใครตื่นดึง ยังยังยังไม่ใช่เวลา เฮ้ย ทำไมมัน มัน นี่มันหัวซอมบี้ที่ฆ่านี่มือ fuck you เดี๋ยวเราไปทำระเบิดดีกว่า ตอนนี้มี gunpowder โอเค น่าไปทำระเบิดได้ครับ โอ้แหลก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  สวัสดีครับ มาทำ gunpowder เอ้ย เอา gunpowder มาผสมครับ เป็น bomb โอ้โห คือแม่งเหลืออีกนิดนึงมึงยัง ยังไม่ได้อีกเหรอ ผมว่าผมต้องไปแลกอะไรที่เป็นกุศอ้าว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรฮะ supply run โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว part นี้จะเป็น part ที่จะไปบุกบุกนะฮะ ยังไม่ใช่ supply ครับผม มันยังไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่ เอ้ย นี่นี่นี่แลกนี่อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแลกก่อนแลกก่อนแลกก่อน ฮัลโหล ขอแลกครับ เอ้า ไม่ได้อีกเหรอ โอ้โห อีกแค่นิดนึงมึงยังเอานะ เอาอะไรดีฮะ เอาอะไรไปทำกับมันเนี่ยจังหวะนี้ โอ้โหแลกอะไรไม่ได้ โอ้ย ไม่เฟี้ยวเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอจัดเรียงวัสดุในการโจมตีพวกมันก่อนนะ โอ้โหแจ๊บมาก เก็บไปเลย อะไรที่แจ๊บแจ๊บเอ้ยเดี๋ยว บล็อก บล็อก บล็อกนี่คือนะ นี่ไม่ได้หรอกครับท่านผู้ชม เราต้องทำฮะ โอเค ตอนนี้ตรงนี้เคลียร์นะ ตัวเฮียเนี่ยเคลียร์แล้ว ตัวเฮียด้วย โอเค ตัวนี้เคลียร์ฮะ เคลียร์ปุ๊บเราจะมาทำการ อัญเชิญนะฮะ ขออัญเชิญ วอชึง โอ้โห วอ วอสูงชัน อ้าว จังหวะนี้เรา เรา เราเหลือแค่ แยกพีมึง มันไม่ให้กูสักทีว่าผมพยายามทำให้มันแบบ แลกได้อะไรเงี้ยเออ งั้นกูแลกอันนี้แล้วกันเผื่อกูได้ เอ็กซ์ พี อ้าว ต้องบอกว่าเราครบแล้วครับ ครบแล้วค่ะ หนูครบกับเขาแล้วค่ะ โอเค ใส่ใส่ดาบไว้ครับ ดาบเราเป็นที่ระทึกนะฮะ คือไม่จะเอาไปหมดมันก็ลำบากแม่งเยอะเกิน ไม่เอา ไม่เอา โอเค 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 เรามาซื้ออาวุธก่อน เชงซอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมชอบอายุอาวุธประชิดมากกว่าวะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 บวกเลือดสิบ โอ้โห แต่ speed ลดยี่สิบห้า damage สามสิบ what the fuck แทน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 โอ้โหแม่งยังแจ๊บโคตรแจ๊บเลยฮะ โอ้โห แต่วิ่ง ดูวิ่ง ดูวิ่งสิครับ มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับ ถ้ามันลำบากขนาดนั้นนี่ไม่ต้อง ไม่ต้องเอามาก็ได้ฮะ โอ้โห ตอนนี้เป็นอะไรที่ดีใจมากครับ มันโคตรเฟี้ยวฟ้าวเลยนะ มันเป็นอะไรที่แจ๊บมากครับผม นะฮะ บ่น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 ไป มีปากก็บ่นไป โอเค แจ๊บมาก โอเค เราจะไปทำการ ไปทำการบุกนะฮะ ยึดนะฮะผม เดี๋ยวเนื้อเรื่องเสริม ไม่ใช่เนื้อเรื่องเสริมดิเราค่อยมาเล่นเสริมอีกทีนึง โอเค โจมตีเมือง สตาร์ทเลยแจ้ มาฮะ ท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับ destroy enemies เออวัสดุพัสดุโจมตี อ้อ เรียบร้อย เอารถถังเลื่อนเข้าไปแล้วครับ วันนี้รถถังเลื่อนเข้ามาแล้วฮะ เลื่อนเข้ามาแล้วครับ เอาไงฮะ เอาไงครับ บวกสิครับ ลงไปทำอะไรใต้นั่น เออ อุ้ย หูเจ็บมาก เชนซอ หู อะไรขนาดมันจะ มันจะ หืม พูดไม่ออกครับ อาจจะพูดไม่ค่อยออก ร้องถูกป่าวะ พูด พูดไม่ค่อยถูก พูด พูดไม่ พูดไม่ค่อยถูก เป็นไงล่ะ โหแจ๊บมาก โหเฟี้ยวฟ้าวมากฮะ เป็นลีลาที่แบบ นัดเดียวตายฮะ เอาไว้เลย นี่ หมดแจ๊บเลยมา ใครที่มันจะมาแจ๊บใครที่มันจะมาโหดกับกูไม่มีแล้วมีแต่กูคนเดียวพอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไอพีอันหนึ่งก็ยังเอาฮะ คือมันเป็นอะไรที่ต้องใช้ฮะไม่ใช้ไม่ได้ฮะ โอเควันเด มา อะไรอุ้ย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 โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน เออไงล่ะ อะไรอะไรอะไรเป็นไปไม่ได้จะมาสู้กับเราเป็นไปไม่ได้ อะไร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  อะไรฮึฮึฮึทำไมได้แต่บอกทำไมไม่เข้าใจทำไมทำไมเธอยอมโอ้โห มันดงอะไรวะนั่นน่ะ คนมึงจะเยอะไปนะคือแม่งมึงไม่หันมาเป็นคนดีแบบกูบ้างวะ กูจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ไหนใครมันใครมันขี้กากเอ้าพวกตายเอ้าหัวหน้าเหรอเอาเอาเมื่อกี้หัวหน้าเหรอเอ้า เมื่อกี้หัวหน้าเหรอ โอ้ตกใจฮะนิดนิดฮะโอ้ยมาบีบคอวะเออ แบบ คราวหน้าเราต้องซื้อไอ้นั่นแล้วฮะ โอ้ยพอดีเออหลับใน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 โอ้โหเชงซอแม่งโหดสัตว์ อ้าวทำไมไม่มีอ่ะ ทำไมไม่มีล่ะเมื่อกี้ ไม่มีที่เปิดอ่ะมันเปิดได้หรือเปล่าวะ หรือมันเปิดไปได้ตั้งแต่แรกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อไม้ไม่ตรงปากนะฮะ เราต้องทำการปรับนะฮะให้มันตรงโอ้โห กระดูก โบรนแม่งอย่างเยอะเข้าไปได้ปะ อ๋อนี่คือที่มันตายไงอ๋อเราจำได้แล้วที่เราไปหนีตอนพัดนะฮะพัดก่อนปะพัดก่อนหรือพัดไหนไม่รู้เออพัดก่อนมั้ง ความจำสั้นนะฮะผม สวัสดี แจ้แจ้สวัสดีแจ้ โอ้ what the fucker what the what the fuck what the fucker อ้าอ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเออนี่ไง โหแม่ง เป็นอะไรที่เฮี้ยมาก เชงซอแม่งหนักสัตว์เลยอะดูดิ เชงซอมันหนักสัตว์ ผมว่ามันตีระยะนี้มันก็ดีนะ ก็ดีนะ เออมันก็ดีฮะไม่ใช่ไม่ดี โอเคสวัสดีสวัสดีสวัสดี อือหือมา มามามา อ้อ อ๋ออย่าใจเย็น ใจเย็นใจเย็นโอ้ย โอ้ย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  นี่แน่ เอาเหรอ เอาเอาเหรออ่ะตายตายได้ไปได้ไปได้ไป เฮ้ยเปิดเปิดได้ปะ เปิดไม่ได้โอเค เดี๋ยวขอวิ่งก่อน ขอวิ่งแบบให้มันโล่งๆสักทีหนึ่งก่อน มันหนักเหลือเกิน อาวุธชิ้นนั้นมันหนักเหลือเกิน บอกเลยว่าแต่จะอ้าวไม่บล็อกทางอีกโอ้ กูจะเข้าไปยังไงแล้วตอนนี้ โอ้โห สวัสดีแจ้สวัสดีแจ้นี่ผมว่า ตอนนั้นก็ดีนะ ตอนนั้นนี่ก็ดีนะ นี่นี่นะ โอ้ยี่สิบเอ็ดนะฮะ โอ้ยี่สิบเอ็ด เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้แล้วลุยต่อ ฮัลโหล โอ้โอ้แหลกแหลกอะไรวะ คือมัน มันต้อง มันต้องไปยังไงฮะ มันต้องทำยังไงฮะ มันต้อง คือยังไงงงแล้วตอนนี้ ทางไหนครับ จังหวัด อ๋อ ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้หรือเปล่าฮะ ทางนี้หรือเปล่า โอ้ ไม่ใช่ ทางนี้ไม่น่าใช่ ทางนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ฮะ เฮ้ย แล้วทางไหนวะ จะบอกว่าต้องนั่ง ต้องนั่งรถไปอีก อ้าว อ้าว รถ รถ อ้าว นั่งรถไม่ได้แล้ว รถถัง รถถังฝั่งธน ขึ้นไปไม่ได้ฮะ ทางไหนฮะ เอ่อ ทางนี้ก็ไม่น่าใช่ คือ คือไปแล้ว อันนี้ไม่ได้แล้วนี่ ไม่มีแล้ว อะไรไม่รู้ช่างมัน โอเค ไม่น่าจะมี ทางไหนครับ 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 ขึ้นมาบนนี้ซิ มีอะไรไหม มีดอกไม้ใบหญ้าอะไรให้เก็บไหม ไม่มีครับ ไม่มีครับ ขึ้นไปยังไงวะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไปยังไง ผมไปไม่เป็นแล้ว เดี๋ยว destroy enemy พัสดุ พัสดุอยู่ไหนวะ พัสดุ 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 ไหนวะ มันต้องมีปุ่มกดปะ มีปุ่มกดปะ ไหนวะ พัสดุ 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 มีเปล่า มีเปล่า กดอะไรวะ กดอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เรามีหัวคน ติดอ่าน diamond block อ๋อ diamond block โอ้โห ไอสอง ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าไม่มีนี่กูระเบิด โอ้อ้า เรียบร้อยเฮ้ยได้ของ เก็บก่อน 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 เออ มา มา ระเบิดว่าพัสดุ พัสดุ เขาเรียกพัสดุป่ะวะ โอเค กินให้หิว หายหิวก่อน ตอนนี้ก็หายมาก โอเค หา หาบล็อกครับ ผมรู้แล้วผมลืมอะไรแม่ง ลืมเอาไดมอนเอานี่วางนั่นเองนะฮะ ต้องขออภัยนะจุดๆนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวกินก่อนฮะ โอเค กินก่อน อือหือ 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 เรียบร้อย ทำลายเรียบร้อย มีปะ มีอีกไหม นี่ปะ เออ นี่น่าเป็นจุดนี้ฮะ ที่ให้เราทำลายด้วยหรือเปล่า มีเปล่า มีเปล่า มีทำลายไหม อ้าว ไม่มีฮะ ไม่มีก็ไม่ต้องทำลายครับ ผมรู้ดี รู้ดีเธอน่ะใจร้าย ท่าไหนอะ ท่าไหนอะไม่มีแล้วเหรอ เฮ้ยแต่เอาทีมันยังไม่ขึ้นนี่หว่าว่าให้กลับ เพราะมันต้องมีให้วางไดนาไมต์อีกนะฮะ Diamond block diamond block diamond block ดูที่มีมีให้ให้กดยัง ยังนะฮะ อ๋อนี่ไง diamond block อืม เออ โอเค คือแม่งไม่ใช่เรื่องของกูด้วยไม่ไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องมา มาคอยดูที่ว่ามี diamond แล้วก็วางมันไม่ใช่เรื่อง <laughs> ไม่ใช่เรื่องของผมเลย แต่ผมไม่ต้องทำ เพราะผมเป็น อ่าลบก่อน เออ ทำลายทิ้งซะ ถ้าเจ้าอยากจะมีชีวิตรอดอยู่ ไม่มีครับของไม่มีก็ ดูกันต่อไปนะท่านผู้ชมครับ อ่า return to กลับฐานครับกลับฐาน ฉันกำลังจะกลับฐานไปกลับฐานครับผม คือกลับฐานเนี่ยเราต้องไปที่ รถถังแน่นอนเพราะกูมารถถังกูต้องกลับรถถัง <laughs> คงไม่กลับรถเนี่ยฮะโอ้โหถูกทำลายไป โอเคถึงเวลากลับบ้านแล้วสิถึงเวลากลับบ้านแล้วสิ เย้ เย้ เรียบร้อย end mission เย้ อ้าว อะ อือหือขึ้นเครดิตเลย คือจบนี่ขึ้นเครดิตเลย นะฮะอือหือ ที่อือหือนี่กำลังกินนี่อยู่ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับ อ่าเจ้า อ่าเกม Minecraft หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง นะครับแบบที่มีชื่อว่า DEAD WORLD นะครับผม ก็จบแล้วนะฮะก็เดี๋ยว ต้องขอบคุณผู้สร้างแมปนะฮะไอเนี่ยฮะ ไอ Raptor Raptor Snow เล็กอะไรเนี่ยดูเล็กนะ <laughs> ขอบคุณมากที่สร้างสร้างสร้างแมปมาให้เล่นนะถือว่าเป็นแมปที่สนุกมากนะครับก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลยถือว่าสนุกสนุกจริงๆนะครับสำหรับน้องๆใครที่อยากเล่นนะใต้คลิปมีลิงก์ให้โหลดนะครับผม ก็ สำหรับเนื้อเรื่องเสริมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจจะมา cast ที่หลังนะก็ไปละนะฮะเอาไว้เจอกันซีรีส์หน้านะฮะขอบคุณน้องๆรับชมครับกดไลค์ด้วยยอสกินกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเค โชคดี Good luck ขอบคุณทุกท่านรับชมครับสวัสดีครับ เอ้ย วาซาบิ ขึ้นจมูกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปลาก่อน อ้า See you later.